GAC ขอแก้มืออาจเปิดตัวรถใหม่โค่น Civic กับรถไฟฟ้า AION S Plus 204 แรงม้าวิ่งไกลสุด 610 กิโลเมตร บุกไทยเร็วๆนี้ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ หลังจากที่ AION เปิดราคา Y Plus ก็เล่นช็อต feel ชาวบ้านกันยกแผง จนบริษัทแม่อย่าง GAC ต้องก่ายหน้าผากอยู่หลายวัน ซึ่งทางค่ายเองก็ขอฮึดสู้อาจจะเปิดตัวรถไฟฟ้าอีกคัน ที่ดูแล้วน่าจะเรียกคะแนนเสียงจากชาวไทยกลับมาได้ไม่น้อย แถมแว่วๆมาว่าค่าสู่ขอนั้นจะพอๆกับค่ายญี่ปุ่นซะด้วย ส่วนจะเป็นรถคันไหนและสเปคจะเด็ดถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ หากพูดถึงรถไฟฟ้ากลุ่มซีดานในไทยตอนนี้ ถือว่ามีตัวเลือกค่อนข้างน้อย เพราะมีแค่เทสลาโมเดล 3 และน้องแมวน้ำ BYD Seal เท่านั้น ส่วนอีกคันที่คาดว่าจะได้เห็นภายในปลายปีนี้คือน้องเหมียวไฮโซอย่าง ORA Grand Cat นั่นเอง ที่สำคัญบรรดารถไฟฟ้าซีดานที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่ จะถูกจัดในกลุ่มรถซีดานขนาด D segment ที่มีขนาดใหญ่พอๆกันกับ Toyota Camry และ Honda Accord แต่คันที่เราพูดถึงคือรถไฟฟ้า AION รุ่น S Plus จะเป็นรถซีดานเล็กลงมาหน่อย โดยจะมีความยาวอยู่ที่ 4.81 เมตร กว้าง 1.88 สูง 1.515 และมีระยะฐานล้อยาว 2.75 เมตร หากนำมาเทียบกับ Honda Civic e:HEV เจ้ารถคันนี้จะยาวกว่าถึง 13.2 เซน กว้างกว่า 7.8 เซน สูงกว่า 10 เซน และมีระยะฐานล้อยาวกว่า 1.6 เซนติเมตร ตัวรถจะสร้างบนพื้นฐานเดียวกันกับ AION Y Plus ภายใต้แพลตฟอร์ม GAC GEP 2.0 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรถไฟฟ้าล้วนโดยเฉพาะ S Plus คันนี้จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิด 225 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ 2 แบบที่มีให้เลือกถึง 4 ขนาด แบบแรกจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 59.4 ถึง 60 กิโลวัตต์อาวตัวรถวิ่งได้ไกลสุด 510 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ของจีน ส่วนอีกแบบจะเป็นแบตเตอรี่เทอร์นารีลิเธียมขนาด 58.8 ถึง 68 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 510 ถึง 610 กิโลเมตรตามมาตรฐานเดียวกัน ดีไซน์โดยรวมของเจ้ารถคันนี้ถือว่าลู่ลมกว่ารถซีดานทั่วไป เน้นดีไซน์เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความปราดเปรียวตามสไตล์รถสปอร์ต ตัวรถมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานหรือ CD แค่ 0.211 เท่านั้น ถือว่าลู่ลมกว่า Tesla Model 3 Project Highland รุ่นปรับโฉมใหม่ ที่มีค่า CD อยู่ที่ 0.219 อีกนะเนี่ย มันจะเลิศเกินไปซะแล้ว ส่วนสีภายนอกก็จี๊ดจ๊าดสุดๆ มีให้เลือกมากถึง 8 สี ตั้งแต่สีขาว Polar White สีดำ Night Shadow Black สีเงิน Holographic Silver สีเทา Speed Silver สีชมพู Ice Rose Powder ส่วนอีก 3 สีที่เหลือจะเป็นสีเงินขาวและชมพู จับคู่กับหลังคาดำแบบ two-tone เพื่อเพิ่มความสปอร์ตขึ้นไปอีกขั้น ดีไซน์ภายในของเจ้ารถคันนี้ แน่นอนว่าจะต้องมี pattern คล้ายกันกับ Y Plus ที่มาในลุคมินิมอลทั้งคอนโซลหน้าที่ติดตั้งจอมาตรวัดดิจิตอลขนาด 10.25 นิ้ว และจอกลาง Infotainment ขนาดใหญ่ไซส์เบิ่มๆถึง 14.6 นิ้ว แถมเบาะหลังยังแยกพับแบบ 60-40 ได้อีกต่างหาก ทางค่ายเล่นเก็บสเปคมาตรฐานครบจบในคันเดียวแบบนี้ ผมนี่เตรียมขอเบิกงบจากคุณภรรยาเลยครับ ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวจัดเต็มจากเมืองนอก ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือสมัครเป็น member เลี้ยงค่ากาแฟให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราหน่อยนะ แม่ตัวรถก็ดูดี สเปคก็ใช้ได้ แต่ขับจริงจะดีมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูรีวิวสุดจี๊ดจากสื่อยานยนต์ชื่อดังจากจีนอย่าง Wheels Boy ที่ได้รีวิวเจ้า AION S Plus เอาไว้ว่า ตัวรถมีดีไซน์เรียบง่าย แต่ก็ดูหล่อเหลาไม่เบา แต่ยังอัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์รอบคัน ตั้งแต่ระบบระบายความร้อนในกันชนหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัติ ระบบกล้องหน้ารถที่ทำงานร่วมกันกับกล้อง 360 องศา ไฟหน้ารูปตัว Y แบบ Full LED เต็มระบบ เส้นสายตัวรถก็ออกแนวมินิมอลที่ผสมผสานกับ detail เล็กๆที่กลมกล่อมสุดๆ อย่างการออกแบบที่จับประตูแบบไฟฟ้าให้เรียบสนิทไปกับบานประตู เพิ่มความลู่ลม และไฟท้ายแบบ LED bar ยาวซ้ายจรดขวาตามสมัยนิยม แต่ขอคอมเมนต์นิดเดียว ตรงที่ประตูรถดูใหญ่และหนาไปทำให้ตัวรถแอบดูตันๆไปหน่อย แถมฝาท้ายก็ไม่มีปุ่มเปิดปิดตรงด้านท้ายมาให้ ถ้าจะเปิดก็ทำได้แค่กดจากในรถ กดจากกุญแจรีโมทหรือหยิบรีโมทไปทาบตรงกลางกันชนหลังแทน แม่ยุ่งยากขนาดนี้ สงสัยต้องฝากคุณภรรยาถือของให้ซะแล้วล่ะ ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีความจุที่ 453 ลิตร ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานทั่วไป แต่ยังน้อยกว่า Honda Civic ที่จุได้ถึง 493 ลิตรนะจ๊ะ พอเข้ามาในตัวรถก็ต้องยกนิ้วให้เลย เพราะถึงแม้ทางค่ายจะไม่ได้เลือกใช้วัสดุหรูหรา แต่ก็ถือว่า practical งานประกอบดี หน้าจอคมชัดสู้แสง user interface ใช้ได้ ส่วน user experience มีอืดบ้างในบางช่วง ถ้าปรับปรุงให้ดีกว่านี้จะ perfect เลย ตัวเบาะคนขับจะเป็นแบบปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง ส่วนเบาะข้างคนขับจะมีทั้งแบบปรับไฟฟ้า 4 ทิศทางและแบบปรับมือแล้วแต่รุ่นย่อย แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็นั่งสบาย ตัวเบาะโอบกระชับพอประมาณไม่อึดอัดจนเกินไป ส่วนเบาะด้านหลังก็ค่อนข้างกว้าง พื้นที่ legroom เหลือเฟือ แต่พื้นที่ headroom อาจจะพอดีไปหน่อยสำหรับคนสูงเกิน 175 เซน นอกจากนี้ทางค่ายยังใจป้ำ ยกหลังคา panoramic glass roof บานเบิ่มมาให้ แต่ไม่มีม่านปิดนะจ๊ะ พอได้ลองขับปุ๊บ สิ่งแรกที่สัมผัสได้ปั๊บ คือพละกำลังที่ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดตอบสนองไวทำอัตราเร่งจาก0ถึง100 ได้ภายใน 6.8 วินาที ภายใต้พละกำลังรวมแค่ 200 กว่าแรงม้าเท่านั้น ถึงแม้จะไม่ได้แรงระดับรถสปอร์ต แต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับคุณพ่อบ้านที่เน้นรับส่งคุณลูกและคุณภรรยา เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันสุดๆ แต่เบรกแอบตอบสนองไวไปแค่เหยียบนิดเดียวตัวรถก็ออกอาการแทบจะทันที ส่วนระบบ i-Pedal ที่ทำงานคล้ายกับระบบ One Pedal ถือว่าทำได้ดีไม่หน่วงจนเกินไป แต่ไม่สามารถทำงานได้จนถึงตัวรถหยุดนิ่ง ซึ่งหากใครชอบ One Pedal อาจจะมีผิดหวังกันนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ Torsion Beam ที่เซ็ตออกมาได้นิ่มและย้วยพอสมควร หากเข้าโค้งหรือเปลี่ยนเลนเร็วๆจะจับอาการโคลงเคลงหรือ body roll ของตัวรถได้ทันที ส่วนพวงมาลัยก็มีน้ำหนักกำลังดี แต่ไม่ค่อยมีfeedback กับคนขับเท่าไหร่ ยิ่งเจอหลุมเจอบ่อหรือรอยต่อถนนนี่ บอกเลยพวงมาลัยเงียบกริบไม่มีออกอาการกับเขาบ้างเลย นอกจากนี้ระบบช่วยเหลือคนขับก็ไม่ค่อยไว ตัวรถจับอาการค่อนข้างช้า ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยให้รถอยู่ในเลนที่คอยหักพวงมาลัยกลับเข้ามาอยู่ในเลนตลอดเวลา แต่ยังหักซ้ายทีหักขวาทีค่อนข้างถี่ หรือแม้แต่ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าก็ตอบสนองช้า และชอบตรวจจับระยะจากรถคันหน้าในนาทีสุดท้ายก่อนที่จะเบรกอีกต่างหาก โดยรวมแล้ว AION S Plus เป็นรถซีดานที่ผู้หญิงขับง่ายผู้ชายขับดี แต่ถ้าตีนผีอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะตัวรถเซ็ตออกมาทางนุ่ม เหมาะที่จะขับใช้งานชิวๆมากกว่าเอาไปซิ่งตามท้องถนน ภายในสวยงานประกอบดี แต่ระบบช่วยเหลือการขับขี่อาจตอบสนองช้าไปนิด หากยอมรับจุดนี้ได้ AION S Plus ก็ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยจริงๆ AION S Plus วางขายในจีนที่ราคา 149,800 ถึง 191,600 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 732,000 ถึง 936,000 บาท แพงกว่า AION Y Plus ที่ขายในจีนประมาณ 1-17% หากนำส่วนต่างราคานี้มาเทียบกับ AION Y สเปคไทยที่เปิดราคาออกมาแล้ว ก็พอจะคาดการณ์ได้ว่า AION S Plus อาจจะมีราคาประมาณ 1,209,000 ถึง 1,313,000 บาท หากเทียบกับว่าที่คู่แข่งไซส์ใกล้เคียงกันอย่าง Honda Civic e:HEV รุ่นเริ่มต้นของ S Plus จะถูกกว่า Honda ส่วนรุ่นท็อปน่าจะแพงกว่าไม่เกิน 55,000 บาท ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะหากเทียบในตลาดแล้ว AION S Plus จะยังถูกกว่าคู่แข่งที่เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันอย่าง BYD Seal ถือว่าตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่กำลังมองหารถไฟฟ้าไซส์ Civic ในราคาใกล้เคียงกันได้ดีสุดๆ และหาก GAC อยากจะแก้เกมจาก AION Y Plus จริงๆ ทางค่ายอาจจะยังพอปรับราคาให้ถูกกว่า หรือพอๆกับ Civic e:HEV ได้อีก บอกเลยงานนี้ปังปุริเย่ว้าวุ่นกันทั้งตลาด C-segment แน่นอน ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางค่ายแล้วล่ะ ว่าจะดีดลูกคิดออกราคามาแบบไหน ไม่รู้ว่าช่วง Motor Expo ปลายปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะคุณผู้ชม AION ถือเป็นแบรนด์รถน้องใหม่จากจีนที่ใจกล้าเข้ามาเปิดตลาดในบ้านเราในระยะเวลาไม่ถึง 6 เดือน และหลังจากที่เปิดตัวรถไปก็ดูเหมือนว่ายังต้องใช้เวลาอีกสักพัก ส่วน AION S Plus จะเข้ามากอบกู้สถานการณ์นี้ได้ไหม และจะครองใจแฟนๆ ได้ตามที่คิดไว้หรือเปล่า อีกไม่นานคงได้รู้กัน แล้วคุณล่ะครับ ชอบรถคันนี้กันไหม คิดว่างานนี้จะปังหรือจะแป๊ก มาร่วมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ GAC ได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ